คำนำ ประเทศที่มีศูนย์รวมจิตใจให้ประชาชนได้ยึดเหนี่ยวจะส่งผลให้ประชาชนรักสามัคคีและก่อเป็นพลังเหนียวแน่นที่สามารถคานอำนาจนักการเมืองชั่วและอำนาจครอบงำจากต่างชาติได้ คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าที่กำลังผจญกับความลำบากหรือเศรษฐกิจไม่ดีนั้น ในความจริงเราสบายและมีความสุขมากกว่าอีกหลายประเทศ ที่เราลำบากเพราะนักการเมืองโกงกินและความเห็นแก่ตัวของคนในสังคมมากกว่า ซึ่งดูได้จากกรุงเทพและเมืองไทยถูกจัดเป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก ประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์แห่งภูมิภาค มีทรัพยากรมหาศาล มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีแรงงานมีฝีมือ เป็นคลังอาหารและครัวของโลก ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ต่างชาติพยายามจะยึดครองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนทั้งชาติ หากไม่มีสถาบันให้ยึดเหนี่ยว ผู้คนจะแตกแยกความสามัคคีง่ายขึ้น นักการเมืองมีโอกาสทำอะไรได้อิสระไม่ต้องเกรงใจใคร และต่างชาติก็สามารถซื้อตัวนักการเมืองหรือร่วมมือกับคนเหล่านี้ในการขายสมบัติของชาติ หรือกอบโกยออกกฎหมายแอบแฝงให้ต่างชาติเอาเปรียบเราได้ง่ายขึ้น เปรียบสถาบันคือเจ้าของประเทศ คนเป็นเจ้าของบ้านย่อมจะไม่ขายบ้านตัวเองเพื่อแลกผลประโยชน์อันเล็กน้อย แต่นักการเมืองก็เปรียบเหมือนคนที่มาเช่าบ้านหรือมาทำหน้าที่แค่ชั่วคราว ลองคิดดูว่า หากต่างชาติเสนอให้แค่พันล้านเพื่อให้อนุมัติแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกัน เขาเหล่านั้นจะเลือกทำเพื่อตนเองหรือเพื่อผลประโยชน์ของประเทศ แน่นอนว่าโอกาสจะทำเพื่อตนเองเป็นไปได้มากกว่า เพราะไม่นานก็ต้องลงจากอำนาจอยู่แล้ว มีตัวอย่างแล้วในหลายประเทศที่เป็นการยึดครองประเทศแบบทางอ้อม โดยสนับสนุนการล้มการปกครอง ล้มผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดก่อน แล้วจึงสนับสนุนคนของตนหรือคนที่ตกลงกันได้ ช่วยทั้งเงินและแรงกดดันต่างๆ เพื่อให้ได้ครองอำนาจ ต่อจากนั้นก็สามารถทำอะไรก็ได้กอบโกยกันเต็มที่ เช่นให้สัมปทานสิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงขายสมบัติของชาติ ไฟฟ้า ประปา น้ำมัน คุ้นๆไหมครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายประเทศกำลังเจอ ซึ่งส่งผลให้เกิดขบวนการก่อการร้าย เพื่อแก้แค้นเอาคืน ยกตัวอย่างการบุกถล่มอิรักนะครับจนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่เจอนิวเคลียร์ตามที่อ้างเพื่อไปบุกถล่มเขาเลย กับอีกกรณีคือการสนับสนุนฝ่ายต่อต้านในลิเบีย เป็นอีกสองประเทศที่เห็นได้ชัดว่าตราบใดที่ผู้นำทางจิตวิญญาณเหล่านี้ไม่ถูกโค่นล้มพวกฝรั่งจะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ได้ยากมาก จึงมีการสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อมให้โค่นล้มผู้นำเหล่านี้ให้ได้ก่อน อ้างเหตุผลสารพัดว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่ในอีกหลายประเทศทั้งพม่าจีนและอื่นๆก็มีการเมืองที่เป็นเผด็จการและกึ่งเผด็จการ แต่เราก็ไม่เคยเห็นฝรั่งมันทำอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับ ในความจริงบางประเทศยังไม่สามารถใช้ประชาธิปไตยได้เช่นในอิรักลิเบีย หรือแม้แต่ในจีนเองซึ่งปัจจุบันเศรษฐกิจขึ้นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้ว ความเป็นจริงของโลกที่เห็นได้คือหากปล่อยเสรีเต็มที่ในขณะประชาชนยังไม่พร้อม จะเกิดปัญหามาก หากประชากรไร้การศึกษาขาดศีลธรรมหรือแบ่งเป็นชนเผ่าจำนวนมากอย่างในหลายประเทศ ถ้าผู้นำไม่เข้มแข็งไม่เด็ดขาดไม่มีอำนาจมากพอ จะควบคุมให้เกิดความสงบในประเทศไม่ได้เลย หลังล้มซัดดัมก็เกิดการนองเลือดแย่งอำนาจภายในประเทศวุ่นวาย และสืบต่อมาจนเป็นกลุ่ม IS ในปัจจุบันซึ่งมีเค้าลางว่าจะวุ่นวายและอาจเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งต่อไปก็ได้ มีคนกล่าวว่า ถ้าวันนี้ซัดดัมไม่ถูกฆ่ากลุ่ม IS และปัญหาสงครามกับชนกลุ่มน้อยในหลายประเทศในตะวันออกกลางตอนนี้คงไม่มีเกิดตามมาหรือไม่มีปัญหามากเท่านี้ สหรัฐอเมริกาเองระบุในแบบเรียนว่าประเทศที่จะใช้ระบอบประชาธิปไตยคนในประเทศต้องมีการศึกษามากกว่า 75% ลีกวนยูนายกคนแรกของสิงคโปร์ทำให้ประเทศที่เล็กกว่าไทยถึง800เท่า แทบไม่มีทรัพยากรอะไรเลยกลายเป็นประเทศพัฒนาและร่ำรวยภายในเวลาไม่กี่ปี เขากล่าวไว้ว่าแนวคิดประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนแบบตะวันตกใช้ไม่ได้กับเอเชีย โทมัส เจฟเฟอร์สันอดีตประธานาธิบดีของอเมริกากล่าวไว้ว่า ภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดของประชาธิปไตยคือพลเมืองที่ไม่มีการศึกษา นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยให้ความรู้กับคนทั่วไปว่าประชาธิปไตยจะได้ผลดีต่อเมื่อคนส่วนใหญ่ต้องมีคุณภาพ เสียงทุกคะแนนจะมีผลดีต่อประเทศ ต้องเป็นเสียงจากคนดีมีศีลธรรมมีความรอบรู้คิดเป็นไม่ทำผิดกฎหมายมีวิจารณญาณมากพอกลั่นกรองข้อมูลได้ หรือเป็นคนที่มีคุณภาพนั่นเอง เสียงส่วนใหญ่หากมาจากคนเสเพลติดยาขายยาเปิดบ่อนเห็นแก่ตัวงมงายไหว้ได้กระทั่งเจลลดไข้ หากเสียงส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับจะมีวิจารณญาณในการเลือกผู้นำและใช้สิทธิได้ถูกต้องและดีต่อส่วนรวมได้จริงหรือ ดังนั้น ในแต่ละประเทศจึงควรมีรูปแบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยในลักษณะที่แตกต่างกันไป หรืออาจต้องมีการปกครองรูปแบบเฉพาะให้เหมาะสมกับท้องถิ่น ประชาธิปไตยคือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นใหญ่ไม่ใช่ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ในความเป็นจริงถึงเป็นโลกประชาธิปไตย ก็ไม่มีทางเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เช่น เราไม่ควรกินข้าวก่อนพระ ไม่ควรนั่งสูงกว่าพระหรือพ่อแม่ ควรหลีกทางให้นายกควรเสียสละให้เด็กสตรีและคนชรา มันเป็นวัฒนธรรมคุณธรรมเป็นเรื่องของคนดีมีจิตสำนึกไม่ใช่การเสียเปรียบหรือมีสิทธิไม่เท่าเทียมคนอื่น การเสมอเท่าเทียมกันไม่มีจริงในโลกหรอกนะครับสุดท้ายต้องแบ่งสิทธิ์ตามคุณวุฒิวัยวุฒิ แม้เป็นแค่หัวหน้าห้องเป็นครูทหารตำรวจ ยังไงก็ต้องมีสิทธิพิเศษเหนือคนธรรมดาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอยู่แล้ว ถ้าจะให้เท่าเทียมกัน ก็ต้องจับผู้หญิงมาเกณฑ์ทหารเหมือนผู้ชายด้วยจริงไหมครับเพราะจะได้สิทธิเท่าเทียมกัน การให้เกียรติให้สิทธิพิเศษแก่ผู้นำหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดจึงเป็นเรื่องปกติที่ประชาชนควรกระทำในทุกระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็ต้องมีระดับและความเหมาะสมต่างกันไป ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นเอื้อประโยชน์ให้คนรวยหรือคนมีอำนาจไปซะหมด เช่นการเท่าเทียมกันในการค้าขาย ปล่อยให้คนรวยมีสิทธิ์ลงทุนค้าขายแข่งกับคนจน ผลก็คือ ร้านค้าส่งต่างชาติเข้ามาทำให้ผู้ค้ารายย่อยล่มจมไปเกือบหมดประเทศ เพราะไม่มีปัญญาสู้เขาได้เลย ประเทศจีนไม่ได้ใช้ระบอบประชาธิปไตย แต่ทำไมถึงเจริญเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ วิธีการที่ดีที่สุดไม่ได้หมายถึงต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับทุกคน มันต้องมีความพอเพียงและสมดุลสอดคล้องกับผู้คนและวิถีชีวิตของคนในแต่ละชาติด้วยนะครับ ดังนั้นในหลายประเทศจึงจำเป็นต้องมีรูปแบบการปกครองที่เหมาะกับประชากรของตนเอง ฟุตบอลยังต้องมีหัวหน้าทีม ประเทศก็ควรมีศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล องค์กร หรือสถาบัน ซึ่งจะทำให้เกิดความสามัคคีและรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันได้ง่ายขึ้น สำหรับประเทศไทยเราใช้ระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็ทำให้ประเทศเรารอดพ้นหายนะจากการยึดครองทั้งทางตรงและทางอ้อมจากต่างชาติ เป็นชาติเดียวในภูมิภาคนี้นะครับที่รักษาเอกราชมาได้จนทุกวันนี้ หากยังมีผู้นำทางจิตวิญญาณที่ครองใจคนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียวได้จะไม่สามารถกอบโกยและยึดครองประเทศเหล่านั้นได้เต็มที่ เป็นเรื่องที่ฝ่ายจ้องทำลายรู้ดี จึงพยายามใส่ร้ายป้ายสีสร้างหลักฐานเท็จ และมีกระบวนการสร้างข่าวลืออย่างต่อเนื่องมาเป็นสิบๆ ปี มีผู้ใหญ่ซึ่งเป็นประธานชมรมธรรมะแห่งหนึ่งนะครับเคยเล่าให้ฟังก่อนเสียชีวิตว่า กระบวนการเนี้ยเทเงินลงมาในสมัยก่อนเป็นหลักร้อยล้านเพื่อจ้างคนไปปล่อยข่าวลือตามตลาดและร้านเสริมสวยโดยตรง โดยหวังผลระยะยาวเพราะเห็นชัดว่า คนไทยเนี่ยเชื่อข่าวลือง่าย และผู้ถูกกล่าวหาก็ลงมาแก้ข่าวเองไม่ได้ แหล่งที่ปล่อยข่าวลือได้ดีที่สุดก็คือตลาดร้านเสริมสวย ปากต่อปากที่ส่งต่อกันมาเป็น10 ปีส่งผลให้เราหลายคนคงได้ยินข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับบุคคลสำคัญบางท่านนะครับที่น่าจะคิดบ้างว่าเรื่องบางสถานที่เนี่ยใครมันจะเข้าไปรู้ละเอียดได้ขนาดนั้น แล้วมีมาทุกวันไม่ซ้ำเรื่อง ผมเองเนี่ยนะครับเคยโดนใส่ร้ายมากับตัวเลยถึงได้รู้ว่าแม้ไม่มีความจริงแต่คนมันก็ปั้นเรื่องใส่ร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน กระบวนการล้มสถาบันวางแผนระยะยาว ทำกันเป็นทีมทั้งจากผู้ไม่หวังดีและผู้ที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจก็มีนะครับ เกิดจากความเชื่อผิดๆว่า ถ้าเปลี่ยนการปกครองแล้วประเทศจะดีขึ้น ยึดมั่นแค่เพียงว่าประชาธิปไตยคือสิทธิเท่าเทียมทุกคนต้องเท่ากัน โดยเอาแบบฝรั่งบางประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมไม่มีจริยธรรมไม่มีประเพณีที่ดีงามเหมือนพวกเรา การสร้างข่าวลือเพื่อใส่ร้ายยังมีอยู่มาจนถึงปัจจุบัน เช่นส่งคนไปปล่อยข่าวลือบนรถแท็กซี่พร้อมโชว์บัตรประชาชนว่านามสกุลเดียวกับตำรวจหรือคนดัง อ้างว่ารู้ลึกรู้จริงรู้มาจากวงใน หรืออ้างว่าเป็นตำรวจทหารสนิท เที่ยวเล่าไปทั่วโดยเฉพาะบนแท็กซี่ตลาดและอื่นๆมีการทำใบปลิวแจกเขียนเป็นหนังสือเชิงนิยายอิงประวัติศาสตร์ ผลิตเป็นคลิปวิดีโอทำเป็นเสียงอ่านสารคดีชุดยาว ถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตและวิทยุชุมชนหลายแห่ง หยิบเอาเรื่องจริงเพียงเล็กน้อยมาแต่งเติมข้อความจากนักประพันธ์มืออาชีพที่อ่านหรือฟังแล้วก็ชวนให้น่าเชื่อได้โดยง่าย หากพิจารณาสักหน่อยนะครับก็จะพบว่าข้อมูลละเอียดทุกซอกมุมขนาดนั้น ไม่มีทางเลยที่คนนอกจะรู้ได้ยกเว้นเจ้าของเรื่องมาเขียนซะเอง บางอย่างย้อนอดีตไปไกลหลายอย่างก็อยู่ในที่ลับเกินคนทั่วไปจะเข้าถึง แม้แต่คนสนิทเองนะครับก็ยังเข้าถึงได้ไม่ทุกเวลา และย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เหล่าคนสนิทจะพร้อมใจกันทรยศมาเล่าให้คนอื่นฟัง ข้อมูลเผยแพร่ส่วนใหญ่ มักอ้างว่าได้ยินมาแบบนั้นพนักงานที่นั่นเล่าแบบนี้ แต่ก็หาหลักฐานจริงไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือแต่คนฟังก็ดันเชื่อและบอกต่อกันไป ก็น่าจะคิดกันได้บ้างนะครับว่าเรื่องแบบนี้พูดมั่วๆอาจติดคุกยาวได้มีประโยชน์อะไรเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง ทำไมต้องโชว์บัตรให้ดู บางคนอ้างว่าฟังจากคนรับใช้คนใกล้ชิดซึ่งเขาเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเลยเล่าให้ฟังผมถามจริงๆนะครับเรื่องใหญ่โตและมีผลต่อชีวิตคนเล่าขนาดเนี้ย จะกล้าเสี่ยงมาเล่าให้คนอื่นฟังด้วยเหตุผลแค่ว่า เป็นคนบ้านเดียวกัน เท่านั้นเหรอ ตัวอย่างนิตยสารต่างชาติลงข้อมูลบิดเบือนให้เป็นกษัตริย์รวยที่สุดในโลกเป็นตัวอย่างชัดเจนว่ามีการพยายามโจมตีใส่ร้ายท่านจริง ข้อมูลมากมายแสดงถึงพระอัจฉริยภาพและพระบารมีของในหลวง มีให้พิสูจน์และตรวจสอบได้เสมอ คนดีย่อมเห็นความดีของผู้อื่นได้ง่าย ลองสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสักพักนะครับหากจิตของท่านเปี่ยมด้วยเมตตา ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากว่า ทำไมในหลวงพระองค์นี้ถึงเป็นที่สรรเสริญชื่นชมของเหล่าพระอริยะมากมายหลายรูปขนาดนี้ รักพ่อต้องร่วมปกป้อง โดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องแบบเข้าใจง่ายหลายแง่มุม ความรักบังคับไม่ได้ เขามีสิทธิ์ไม่รักพ่อเราอย่ามองเขาเป็นศัตรูอย่าด่าอย่าทำร้ายเขา เขาไม่เชื่อไม่รักก็สิทธิ์ของเขานะครับไม่มีพ่อคนไหนดีใจที่เห็นลูกทะเลาะกันเรื่องรักหรือไม่รักท่าน ไม่มีทางที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเพราะคำด่าและความโกรธ ใจเย็นๆพยายามอธิบายให้เข้าใจได้จริงเท่านั้น แต่หากพยายามถึงที่สุดแล้วก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะครับ และต้องเชื่อมั่นว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนใครทำอะไรไว้ต้องได้สิ่งนั้นคืนเสมอ สำหรับลมปากของคนที่อ้างว่ารักพ่อซะมากมาย ควรย้อนดูตัวเองด้วยนะครับว่า ได้ทำความดีอะไรตอบแทนแผ่นดินไว้เพียงพอกับที่เพียรบอกรักพ่อแล้วหรือยัง